พุทธบริษัท ที่มีความสนใจ ในธรรมะทั้งหลาย เอานั่งตามสบายของเรา วันนี้ อาตมาภาพ ก็ได้ มีโอกาสมาร่วม งาน วันคล้าย วันเกิด พระคุณหลวงพ่อของเรา เหมือนกับศรัทธาญาติโยม ที่มาจากหลายทิศหลายทาง มากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และชาวบ้าน ปลื้มพัฒนา ของเรา ทุกท่านทุกคนอย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านได้กล่าวไปแล้ว ญาติโยม ศาลา วัดป่าบ้านปลื้มพัฒนา หลังใหญ่ หลังงาม หลังสวย เป็นศาลา ที่ทำได้สร้างได้ สัดส่วนสวยงาม อันนี้ ก็เปรียบเสมือนญาติโยมนั่นแหละ ความดี มันก็ต้องคู่ กับตัวเรา ความงาม ก็ต้องมีขึ้น กับคนเรา ฉะนั้นคนเรา จะดีได้ ไม่ใช่คิดเอานะโยม จะงามได้ไม่ใช่ว่าพูดเอาคิดเอา จะดี จะงาม มันก็ต้องกระทำเอา มันสำเร็จอยู่การกระทำ คือการปฏิบัติ ฉะนั้น ญาติโยมพวกเรา จึงมีสามหน้านะโยม เรานี่มีสามหน้าคือหนึ่งหน้านอก หน้าหนึ่งหน้านอกสองหน้าใน สามหน้าที่ อันนี้ก็อยู่กับเราแล้ว หน้านอกก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย คือหน้านอก เราก็มี พร้อม อยู่แล้ว หน้าใน ก็คือใจ อยู่ข้างใน เกิดจากจิตเกิดจากใจ สามหน้าที่ หน้าที่ที่เราเป็นโยมเป็นอุบาสก เป็นอุบาสิกาเปรียบเสมือนศาลาหลังนี้ หน้านอกก็สวย หน้าในก็สวย หน้าที่ ก็สวย ความงามทั้งสามนี่แหละเรียกว่า เราครบ เรามีความงามครบเรามีความดีครบ เมื่อเรามีความดีพบ ครบอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนเราปฏิบัตินั่นแหละถ้าหน้านอกดี หน้าในก็อาศัยหน้านอกหน้านอกก็อาศัยหน้าข้างใน หน้าในก็อาศัยหน้าที่เรียกว่ามันไปด้วยกัน ฉะนั้น คำสอน ในทางพระศาสนา ท่านจึงวางหลักไว้ ให้เราได้เรียนให้เราได้อ่าน ให้เราได้ฟังทุกวันทุกวัน มาวัดก็ได้ยินอยู่บ้านก็ได้ยิน อยู่ที่ไหนก็ได้ยินได้ยินอะไรโยม ได้ยินคำว่าศีล ศีลก็มาจากหน้านอก สมาธิ ก็เกิดจากหน้านอกแล้วไปสู่หน้าใน ปัญญาก็มาจากหน้าในก็เกี่ยวข้องกับหน้าที่ นี่แหละสามอย่างนี้ ก็มีอยู่แล้ว ในตัวเราในคนเรา เรามีพร้อมมีหน้าพร้อมแล้ว เมื่อความพร้อมมี โยมจะนั่ง ที่ไหน โยมจะอยู่ที่ไหน ถ้าความพร้อมมี ความง่าย มันก็มา ความสงบ เราไม่ต้องการมันก็ได้ เรานั่งมันก็ง่ายง่ายอย่างไร ง่ายคือ เรามีศีลแล้ว เราสำรวมแล้ว ถ้าเรามีศีลแล้ว มีความสำรวมแล้วนี่ มันมีอยู่ในเราแล้วเราจะยืนก็ตาม เราจะเดินก็ดี จะนั่งก็งาม จะไปไหน มาไหน นี่ เรามีศีลมีความพร้อมในตัว ความพร้อมนี่แหละทำให้เกิดความสงบ ความพร้อมนี่แหละทำให้เกิด จิตใจของเรามันสะอาด เมื่อมีความพร้อมความสะอาด มันก็มี อย่างเช่นศาลา หลังนี้ มันใหม่ มันก็สะอาด ทาสีปูน ทาสีเป็นไม้ มันก็งามแบบธรรมชาติ เราก็เหมือนกัน งามด้วยศีล งามด้วย สมาธิ งามด้วยสติ และปัญญา ฉะนั้นท่านจึงบอกแล้วบอกอีกโยมไม่ออกให้มีสติ มีสติ คอยระวัง มีสติคอยเตือนตนเอง มีสติเท่านั้นแหละ ถ้าเรามีสติสตังมันก็มา มีสติสตังมันก็อยู่กับเรา มีสติศีล ก็อยู่กับเรา มีสติสมาธิมันก็อยู่ด้วยปัญญาก็มาด้วยตามมาด้วย นี่แหละเรียกว่าโยมอยู่กับธรรมะ โยมอยู่กับพระ พระคือสตินี้ เรารู้จัก แต่ว่าบางครั้งมันไม่ได้อยู่กับเรามันหาย มันไม่เกิดขึ้นบ่อยๆมันไม่มีมากมันมีน้อย เมื่อมีน้อยเหมือนเรามีสตังค์นั่นแหละมีน้อยเราอยากจะได้ของมาก อยากจะได้สิ่งที่มีราคา สิ่งที่มีราคา มันมาก แต่ว่าเรามีกำลังทรัพย์น้อย มีกำลังทรัพย์น้อยนี่เราอยากจะได้ของมากมันก็ไม่ได้ เราต้องมานับหนึ่งใหม่ เราต้องมาเริ่ม ออมใหม่ อดใหม่นี่ต้องมาอดออม อดทน เพื่อให้มันได้มาซึ่ง ปัจจัย ธรรมะก็เหมือนกันเราอยากให้มีความสงบเราต้องมาอด มาทน มานั่งทับ มานั่งเพื่อให้มันเกิด เมื่อมันยังไม่เกิดนี่ เราก็ต้องแสวงหา ฉะนั้นท่านจึงสอนว่าฉันทะ ฉันทะความพยายามฉันทะ ความพอใจ พอใจในตัวเรา เรา มีแค่นี้ เรา อยู่แค่นี้ เราก็ต้องเอาแค่นี้หาแสวงหาแค่นี้ แต่ว่า เราทำบ่อยๆ ไม่ใช่ว่า เอาแค่นี้ทำแค่นี้ แต่เราทำบ่อยๆทำเรื่อยๆ ฉะนั้นบุญกุศล ก็เหมือนกัน ถ้าเราทำแล้ว มันก็ไม่แล้วเราก็ต้องทำอีก สร้างอีก ทำให้เกิดขึ้น สร้างให้มีขึ้น ในจิตใจของเราด้วย ในตัวของเราด้วย ฉะนั้นศีลจะเกิดขึ้น สมาธิจะเกิดขึ้นปัญญาจะมีขึ้น เราก็ต้องมาอบรม มาบ่มแล้วมาบ่มอีก มาสร้างให้เกิดขึ้นเอง หลวงพ่อ ใหญ่ของเรา ท่านก็ได้แต่บอกไม่ออกไม่ออก พ่อออกพ่อออกนี่ท่านได้แต่บอกนะ แต่เราไม่ออก แต่เราไม่มานี่ไม่มาวัดนี่ท่านบอกแล้วไม่ออกไม่ออกพ่อออก เราก็ไม่ออกสักที เราไม่มาสักครั้งไม่มาสักที ก็ไม่เห็นศาลาหลังนี้ว่ามันสวยอย่างไรมันงามอย่างไรนี่โยมไม่ได้มาดู ถ้าโยมมาดู ก็ไม่ต้องบอกว่าศาลาหลังนี้ งามหลายบอ เป็นจังได นี่ไม่ต้องบอกทีนี้ หลวงพ่อบอกครั้งเดียวเท่านั้นแหละโยมรู้จักแล้ว อันนี้ ก็ เปรียบเทียบเหมือนกัน ถ้าหลวงพ่อบอกไม่ออกมารักษาศีลนะ นี่ พ่อใหญ่มารักษาศีลนะนี่ เรามาวัด นั่นแหละเรามาวัด มา ตรงวัด มาปฏิบัติข้อวัด ให้มันเกิดขึ้นให้มันมีขึ้น เพราะข้อวัดนั้น มันไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อ มันอยู่ที่เรา มันจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นที่เรา มันจะสงบก็สงบอยู่ที่เรา มันจะวุ่นวายก็วุ่นวายอยู่ที่เรา มันจะสุขก็สุขที่เราก่อนมันจะทุกข์ก็จะทุกข์ที่เราก่อน นั่นแหละโยมมาเอาข้อวัด เอาข้อวัดมาวัดของเรานี่ มาวัดตัวเรานี่ว่ามันยาวเท่าไหร่มันสั้นเท่าไหร่ มันเหลือเท่าไหร่ มันจะไปเมื่อไหร่ มาวัดอย่างนั้น มาวัดกายมาวัดใจมานั่ง แล้วมานั่งอีกคือมาวัดนั่นแหละเอาข้อวัด คือเอาศีลนั่นแหละมาดูศีลในใจในกายของเรา มาดูจิตดูสมาธิในใจของเรามาอบรมนั่ง ให้ใจของเรามันเกิดสติเกิดปัญญาในตัวเรานั่นแหละมาวัดอย่างนั้น ถ้าเรามาวัดทุกวันศีลทุกวันพระวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำนี่ โยมมาวัดไม่ขาด มันก็ได้ มันก็ได้ไม่ขาดเพราะว่า เราไม่ขาด เรามาวัดไม่ขาดไม่มีขาดทุกวันพระไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่สบายนี่เรามาวัดตัวเอง ทุกวันพระ มันก็ได้นะโยม มันก็ได้ได้เล็กได้น้อยได้มากได้น้อย มันได้เห็นศาลาทุกวันทุกวัน อย่างเช่นหลังใหญ่ๆอย่างนี้แหละโยมจะรอให้แต่หลวงพ่อหลวงพ่อ ให้แต่พระเณรมาเช็ดมาถูมา กวาด ก็ไม่ไหวมันใหญ่นี่โยมก็ต้องฉลาด ว่างเวลาไหนยันศีลวันพระนี่นี่เราได้มากวาดที่ว่า กวาดข้างนอกก็ไปถึงข้างใน กวาดข้างนอกก็ไปสู่ภายในเรียกว่า กวาดความขี้เกียจ กวาด ใจให้มันขยันกวาดกายของเราให้มันสะอาด กวาดใจของเราให้มันมีธรรมะนี่ต้องมากวาด กวาดถนน กวาดกุฏิกวาดศาลาแล้วก็กวาดบ้านของเราให้สะอาด กวาดครัวเราให้มันสะอาดกวาด เรือนของเราให้มันดีมันสะอาดนั่นแหละ อยู่ที่ไหนท่านถึงว่าเรามีพระนี่แหละมีธรรมในใจคือมีสตินี่ คนมีธรรมจะเป็นคนสะอาดนี่เรามีศีล ก็ต้องสะอาดเรียกว่าสะอาดกาย นี่นี่ความสะอาด ไม่ใช่ว่าอาบน้ำแล้วสะอาดอย่างเดียว เราก็ต้องมาวัด มาศึกษา ธรรมะ มาฟังธรรมะ มาดูตัวเอง มาให้ตัวเอง มาเพิ่มคุณค่าตัวเองให้มันมาก เพราะว่าชีวิต เพราะว่าตัวเรา ผู้หญิงทั้งผู้ชาย ตัวเรานี่แหละเราต้องมาดูดูมากๆมันถึงจะเห็น ดูน้อยๆไม่เห็นนะโยม มันเห็นอยู่แต่เห็นแต่ตานอก ตาในมันยังไม่เห็นตาในมันยังมองไม่ชัด เราจึงมาแล้วมาอีกฟังแล้วฟังอีกว่าท่านทาเสาสีอะไรคือมันสีใหม่ เอาปูนเหมือนปูนนี่แหละโยมเสาปูนนะนี่ไม่ใช่เสาไม้นี่ เอามาทาเป็นสีไม้นี่ มันงามหลายว่าสั่น เพราะอะไรเพราะว่าช่างเขาทาเป็น เราก็เหมือนกันถ้าเราทาตัวเองเป็น ทาตัวเองได้มันงามกว่าเสานี่อีกนะ งามนอก คือกายน้ำในคือใจนี่ เพราะว่า งามด้วยศีล งามด้วยสมาธิ งามด้วยปัญญาของเราเองเรียกว่า เราสอนตัวเองได้นั่นแหละมันงามหลาย เราบอกตัวเองได้นั่นแหละมันงามหลาย สติปัญญาของเราเท่านั้นแหละ มันจะฝังรากไว้สอนเราไว้ ความงามจะเกิดตรงนั้น สติและปัญญาเท่านั้นแหละจะล้าง ล้างศีล ล้างใจให้มีสมาธิ ล้างบ่อยๆล้างด้วยศีลด้วยธรรม ล้างข้างนอกคือน้ำล้างข้างในคือธรรมมีสติและสัมปชัญญะ ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ไม่ทิ้งธรรม ไม่ทิ้งมีสติคอยระวังเห็นหลาย เดี๋ยวนี้เนี่ยรถรามอเตอร์ไซค์รถยนต์ย้ายไม่ออก มันหลายเนี่ยมันต่ำกัน มันชนกัน มันหลายถ้าเราไม่ระวัง ไปไหนมาไหน อยู่ที่ไหนระวังหมด มีสติระวังเท่านั้นแหละ มีสติคอยระวังเตือนตัวเองนั่นแหละเรามีธรรมแล้วมีธรรมะแล้วอยู่ในใจ จะลุกจะเดินจะไปจะมาจะหาแสวงหา ก็แสวงหาอยู่ในกรอบ แสวงหาอยู่ในศีลของเรานี่ เราเป็น อุบาสกอุบาสิกานี่ เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ อันเดียวกัน เป็นผู้ ปฏิบัติธรรมอันเดียวกัน ถ้าเราปฏิบัติแล้วมันจะเป็น หลอม หลอมเนื้อเป็นอันเดียวกัน เพราะธรรมะอันเดียวกันตัวเรา ตัวเราก็เหมือนกัน เหมือนกันอย่างไร เรามีความเจ็บ เรามีความแก่ เรามีความป่วยไม่สบาย เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็เหมือนกัน ตัวเนื้อกาย ตัวเนื้อธรรมนี่เหมือนกันหมด ฉะนั้นเราจึงมาฝัง มาฝังฝังเอาธรรมะไว้ในจิตไว้ในใจของเรา มันสำคัญ ตัวฝังนี่แหละนี่ว่าฝังศีลธรรม ฝังศีลสมาธิปัญญานี่ให้มันลงราก ให้มันมีสติบ่อยๆมีสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมบ่อยๆถ้ามีบ่อยๆนั่นแหละ เราจะนั่งที่ไหนนี่เราก็มีธรรมคุ้มครอง โยมจะนอนที่ไหนเราก็ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวเพราะมีธรรมะรักษามีธรรมะคุ้มครอง คุ้มครองใครคุ้มครองเรานี่แหละ เรียกว่ารักษา ธรรมะรักษาตลอดนี่ รักษาเรารักษากายของเรารักษาใจของเราอยู่เรื่อยๆเหมือนน้ำเซาะทรายเราปลูกเห็นไหม ทานตะวันสี่เหล่าเหมือนหลวงพ่อสว่างท่านว่า ดอกบัวสี่เหล่าเราเคยได้ยิน แต่ที่วัดบ้านปึ้มพัฒนามีดอกทานตะวันสี่เหล่า สี่เหล่าอะไร ดอกหนึ่งยังไม่บานดอกหนึ่งโน้น ยังเป็นพุ่ม ดอกหนึ่งก็เหี่ยวไปแล้ว บานไปแล้ว ดอกหนึ่งก็ยังไม่บานมันสี่เหล่า มันสี่อย่าง ตัวเราก็เหมือนกัน มีสี่อย่างเหมือนกันเกิด เกิดแก่เจ็บ แล้วก็ มรณังคือตาย สี่อย่างนี้แหละเราน้อมมาไว้ในใจบ่อยๆนั่นแหละธรรมะอันสูงเราน้อมบ่อยๆเราน้อมบ่อยๆจะไปเมื่อไรจะอยู่เมื่อไรนี่ นั่นแหละน้อมธรรมะ น้อมได้ทุกที่ทุกทางอยู่บ้านก็น้อมมาได้ ถ้าใจเราถึงถ้าศีลเรามีถ้าสมาธิเราพร้อมเนี่ย มันจะมาเลยนะไม่ออก ถ้าความพร้อมมีธรรมะ โอปนยิโกน้อมปุ๊บเห็นปั๊บ น้อม เห็นเลยมันจะเห็นกายเห็นใจเห็นตัวเราเห็นทุกขณะ ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเราจะเห็นตลอดไม่ต้องว่า มาอยู่ที่วัด อยู่ที่ไหนก็เห็นนี่ว่าตาในเราสว่าง ตาในเราไม่มืดตาไรตาในเรามีธรรมตาในเรามีพระ ถ้าพร้อมอย่างนี้ ความสบายเราจะหาไหมมันก็มี เราไม่อยากได้มันก็เกิดเพราะว่าเรามีแล้วเราพร้อมแล้ว ฉะนั้น วันนี้ อาตมาได้มีโอกาสมาแสดงธรรมให้ธรรมะ เพื่อเป็นการชโลมใจของเราให้มันชุ่มเย็นเหมือนฝนตกเหมือนอากาศ ที่วัดป่าบ้านปื้มของเราอากาศสบายปีนี้ไม่ร้อน ถือว่าสบายมาก ฉะนั้นก็ขอให้ไม่ออกพ่อออกทุกท่านทุกคน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระคุณหลวงพ่อเรา ขอให้บุญกุศลที่เราได้กระทำแล้ว ในวันนี้ในอนาคตต่อไปในวันข้างหน้า จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นกุศลส่งให้พวกเราทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญ ในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ธุ